ดูความคืบหน้านะคะการทลายเครือข่ายแก๊งดาวเรืองนะคะที่ไปเปิดร้านทองบังหน้าเพื่อฟอกเงินจากการค้ายาเสพติดนะคะคุณผู้ชมวันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะวันนี้ทางตำรวจปราบปรามนะคะท่านได้ไปร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปเปิดปฏิบัติการตรวจค้นร้านทองร้านทองที่ว่านี้รับฟอกเงินจากกระบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็ไม่ได้มีแค่ร้านเดียวมีหลายร้านด้วยนะคุณผู้ชมนะร้านดังๆก็มีนะคะมีแก๊งดาวเรืองในภาคใต้เนี่ยรวมอยู่ด้วยนะคะวันนี้ค่ะทางผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรังนะคะคุณภักดีแก้วเนียมยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยแก๊งดาวเรืองมีเพียงแค่นางสาวดาวเรืองสมแสงซึ่งเป็นผู้ต้องขังหญิงอยู่ในแก๊งนี้แหละนะคะที่ยังถูกคุมคุมขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดตรังเท่านั้นส่วนผู้ต้องขังชายอีกคนที่อยู่เครือข่ายเดียวกันย้ายไปคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนางสาวดาวเรืองจำคุกมาสองปีกว่าค่ะแล้วก็ยังมีคดีฟอกเงินเพิ่มมาด้วยแต่ก็ยืนยันนะคะว่าที่นางสาวดาวเรืองเนี่ยถูกจับก็คือคดียาเสพติดนะคะก็เลยมาอยู่ในเรือนจำแล้วตอนมาอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วแล้วก็คิดว่าการบุกจับร้านทองเครือข่ายฟอกเงินในคดียาเสพติดในภาคใต้ทั้งที่จังหวัดตรังพังงาระนองแล้วก็กรุงเทพไม่เกี่ยวกับทางเรือนจำจังหวัดตรังค่ะ
ก็คือดาวเรืองไม่มีพฤติกรรมในการเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดอยู่ในเรือนจำใช่ไหมคะ
คดีที่โดนจับมาก็คดีพรบยาเสพติดนะ แต่ว่ามาอยู่ในเรือนจำไม่ได้มีพฤติกรรมไปไปทางนั้นฮะ ก็ขอปฏิบัติตามกฎของเรือนจำเรียบร้อยความประพฤติเรียบร้อยดีครับ
เราให้เจ้าหน้าที่คุมเข้มในเรือนจำผู้หญิงนะคะในแดนหญิงเนี่ย มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันหมดแล้วก็เรามีการข่าวลงไป เพื่อต้องการจะเจาะเป็นรายบุคคล เพราะการข่าวที่ ได้มาก็ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดตรังส่วนมากเรียบร้อย
ทำไมต้องปฏิเสธรู้ไหมเพราะว่ามันมีข่าวนะคะมีข่าวว่าขบวนการนี้เนี่ยมีการสั่งยามาจากในเรือนจำด้วยไงนะคะก็เลย
อืม
มีคนเอาไปเชื่อมโยงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันหรือเปล่านะกับกับนางสาวดาวเรืองที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับปฏิบัติการที่ว่านี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยสั่งตำรวจหลายหน่วยเลยคุณผู้ชมเข้าไปเปิดปฏิบัติการบุกค้นร้านทองในพื้นที่ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดทั้งพังงาระยองตรังนครปฐมแล้วก็กาญจนบุรีรวมถึงหลายจังหวัดทางภาคเหนือด้วยนะคะเป็นการขยายผลจากการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญสี่เครือข่ายซึ่งหนึ่งในสี่นี้เนี่ยมีเครือข่ายแก๊งดาวเรืองรวมอยู่ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าขบวนค้ายาเสพติดเนี่ยนะคะเขาใช้วิธีการฟอกเงินด้วยการโอนเข้าบัญชีร้านทองหรือว่าจะเป็นร้านที่ทำธุรกิจน้ำมันนะคะอย่างร้านทองเนี่ยเขาจะเป็นการซื้อทองคำแท่งเอาเงินที่ขายยาเสพติดนี่แหละมาซื้อทองคำแท่งคุณผู้ชมแล้วเครือข่ายค้ายาเสพติดดาวเรืองเนี่ยเขาจะไปฟอกเงินที่ร้านทองย่านวังบูรพานี่
ครับ
หลายร้านอยู่นะ หลายร้านอยู่นะ
เยอะนะ
เออตลอด
ฮะ
สาม ปีที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่าทั้ง สี่ เครือข่ายยาเสพติดเขาจะฟอกเงินโดยการซื้อทองซื้อน้ำมันเกือบเกือบสองแสนล้านบาทคุณผู้ชมสูงมากยอดเงินสูงมากนะคะแล้วก็ยังพบว่ามีร้านทองย่านเยาวราชอีก สองถึงสาม แห่งที่ไปรับฟอกเงินให้กับขบวนการค้ายาเสพติดด้วยตำรวจมีข้อมูลหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะสำหรับขบวนการค้ายาเสพติดดาวเรืองเนี่ยนะคะแก๊งนี้เนี่ยเป็นขบวนการที่ค้าทั้งไอซ์ทั้งยาบ้าแล้วจากข้อมูลก็พบว่าทำมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขามีข้อมูลอยู่ส่วนผู้บงการของเครือข่ายทุกเครือข่ายเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศแล้วก็พบว่ามีบางส่วนสั่งการมาจากในเรือนจำนะก็ที่บอกไงว่าทำไมผู้บัญชาการเรือนจำตรังที่นางสาวดาวเรืองเขาอยู่เนี่ยเขาต้องออกปฏิเสธไงก็เพราะนี่แหละมันมีการเชื่อมโยงกันแบบนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจบอกว่าก็ประสานกับทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาโดยตลอดนะคะให้ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะมีหมายจับ
ฮะ
สี่ร้อย หมายจับแล้วก็จับกุมได้เกือบ สามร้อย คนแล้วนะคะมีทั้งเจ้าของร้านทองมีทั้งเจ้าของธุรกิจน้ำมันมีทั้งคนที่เปิดเออเป็นคนที่รับเปิดบัญชีนะคะรับโอนเงินแล้วก็รับกดเงินด้วยยึดยาบ้าได้มากกว่า
ครับ
สี่แสน เม็ดไอซ์อีกเกือบ ห้า กิโลกรัมยึดทรัพย์อีกเกือบเกือบ สามร้อย รายการคุณผู้ชมมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านบาทตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งตามจับกุมคนที่ต้องเหลือที่ผู้ต้องหาที่เหลืออยู่นะคะพร้อมกับขยายผลไปยังผู้บงการต่อไปส่วนร้านทองที่ถูกจับกุมบางส่วนก็สารภาพแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังจับไม่ได้แต่มีรายชื่อไว้แล้วหลังจากนี้ปฏิบัติการนี้ยังคงมีอยู่ต่อไปขยาย
ครับ